กุสุมานาคี พระราชนัดดาพญาศรีสุทโธนาคราช เป็นธิดาท้าวโกศลเจ้าหัวเมืองแควน้อย กุสุมานาคีจัดเป็นหน้าตระกูลเอราปถะ พระวรกายสีเขียว มีใจรักเสียงดนตรีชอบการขับร้อง เจ้าบทเจ้ากร และมักจะประพันธ์บทสรรเสริญเหล่านาคาธิบดี เมื่อครั้งเจริญชันษาได้ 18 ชันษา พญาศรีสุทโธนาคราช ได้มอบพระนางกุสุมาให้เป็นบรรณาการแห่งองค์อนันตนาคราช ในวันที่องค์อนันตนาคราชออกจากการเข้าเฝ้าพระนารายณ์ พระนางได้ประพันธ์บทเพลงสรรเสริญแก่องค์อนันตนาคราช จนเป็นที่พอพระทัยยิ่งนัก และได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นสนมนางใน แต่การใช้ชีวิตในฐานะหนึ่งในคนรักของพญาอนันตนาคราชผู้ยิ่งใหญ่นั้นไม่ง่ายเลย พระนางถูกกลั่นแกล้งจนถึงแก่ความตาย ก่อนสิ้นพระชนม์พระนางได้ประพันธ์บทสรรเสริญองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วขาดใจตายไป ดวงจิตนั้นได้อุบัติทันทีที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และเมื่อหมดบุญ พระนางได้กลับมาเกิดใหม่บนโลกมนุษย์ เพื่อสร้างความดีสืบต่อไป